ญาติโยมมาจากหาดใหญ่ บุญมาแต่ไกล คุณโยมอเนกแสตั้งหนึ่งต้น 30,000 บาทของโยมไก่ละ เอาหนึ่งต้นเขียนยัง ไหนล่ะ อะไรนะ ละ หนึ่งต้น ดีจัง แต่บุญอยู่ตั้งไกลก็ได้มารับอานิสงส์แห่งบุญ บุญมาถึงพวกเราโอกาสเปิดการเวลาเปิดสถานที่เปิด ถ้าบุคคลใดมีความพร้อมก็ได้ทำถ้าไม่มีความพร้อมก็น้อมใจของเราเข้ามาอนุโมทนาสาธุแห่งบุญ ไม่ได้จำกัดหรอกว่าละต้นแต่ ประมาณต้นละ 30,000 เรามีเท่าไหร่5 บาท 10 บาทก็ช่วยกันได้ทั้งนั้น บางคนบางท่านก็มีกำลังพอก็เอาทั้งต้นบางท่านก็เอา5 ต้น 6 ต้นก็มี ทำเสร็จลงเสร็จก็ ที่เสร็จก็จะได้เริ่มเรื่องเสาเข็มก่อน แต่ ไม่นานหรอกเศรษฐีใจบุญเมืองไทยเยอะเก็บคนละเล็กละน้อยแค่100 200 ล้านนี่ก็ ไม่เกินปี คนโน้นก็มาคนนี้ก็มา มาร่วมกันมาช่วยกัน เป็นบุญใหญ่เป็นสมบัติของแผ่นดิน เป็นสมบัติของทุกคนจะได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐาน ให้ทุกคนได้ กราบได้ไหว้แล้วก็ ฝากเอาไว้ในแผ่นดินขณะยังมีกำลังยังมีลมหายใจอยู่ ได้สร้างบุญกันมากมาย ก็คงจะเป็น บุญของสมมุติไม่จบไม่สิ้น เราทำเสร็จเมื่อไหร่คนรุ่นหลังก็มาสร้างมาสานต่อ มากราบมาไหว้จุดเทียนเล่มเดียว พวกเรามาจุดต่อก็สว่างไสวไม่จบไม่สิ้น อันนี้บุญของสมมุติจะอนุเคราะห์เกื้อหนุนจิตวิญญาณของเราไปจนกระทั่งถึง ความบริสุทธิ์ไม่ต้องกลับมาเกิด ถึงวาระเวลา อานิสงส์บุญก็จะส่งให้พวกเราได้อยู่ดีมีความสุขทางสมมุติไปไหนก็มาไหนก็ไม่ลำบาก ไม่ตกอับ เรามีความพร้อมเราก็ได้ทำวันนี้พระเราญาติโยมทาง ระนอง หรือระยอง ไปช่วยกันรื้อกระต๊อบให้หน่อยดื้อ รื้อกระต๊อบเพราะว่าโยมผู้ชายแบ่งกันไปรื้อกระต๊อบช่วยกันทั้งพระเราด้วย จะได้ เชื่อม ปลองให้ ไม่ได้ลำบากในวันข้างหน้า ก็เหลืออีกไม่เยอะ เมื่อวานนี้ก็เหลือได้เกือบหลัง หรือออกสองหลัง แล้วก็เอา มีต้นไม้ที่จะได้เอาออกอยู่หลายต้นต้นขี้เหล็ก เอาเลื่อยไปเลื่อยตัดมาไว้เผาถ่าน ให้ทำกับข้าวกับปลา ประมาณหลายต้นอยู่หลายต้นอยู่ กันเมื่อคืนนี้ฝนก็ตกสูบน้ำแห้งแล้วฝนก็มาเติมใส่ ก็สูบใหม่อีก ยังไม่ได้ทำสะพาน ก็ว่าทำสะพานเสร็จค่อยปล่อยน้ำเข้า จะทันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะปีนี้ฝนฟ้าก็ดี ทำสมมุติให้สมบูรณ์แบบ คนก็จะ เข้ามาวัดก็มีความสุขการฝึกหัดปฏิบัติใจก็ไปได้เร็ว ฝากบอกบุญกับพี่กับน้องกับเทวดาทั้งหลาย ที่มาร่วมกันมาช่วยกัน เมื่อวานนี้ก็เป็นวันวิสาขะ พวกวิญญาณเปรตมารับบุญ ได้ยินเสียงหวีดร้องไหมตอนเช้า ช่วงที่รับพรให้พร แล้วเขาก็ไป ถ้าคนไม่สังเกตก็จะไม่รู้ ดังมากทีเดียว หลังศาลาเรานี่แหละ สำคัญมารับอานิสงส์แห่งบุญ ในสิ่งที่พวกเราทำมาอนุโมทนาสาธุ แล้วก็ไป กิเลสของเราเราก็ละเอานะ มาให้ท่านเจ้าคุณละให้ไม่ได้ หลวงพ่อก็จะขูดทีนั้นขูดทีนี้ก็เกลี้ยงเองเนาะ กิเลสมันมีหนาก็ขูดเอา ขูดทีนั้นขูดทีนี้อยู่ไกลๆก็เอื้อมมือไปขูดเอา ของโยมไก่นี่เยอะแหละ <laughs> ใกล้จะหมดแล้วมั้ง <laughs> ยังเหลือตั้งแต่ยังไม่ได้มาบวชชี <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนด้วยขอบคุณทุกคนทางไกลทางไกลที่ได้มาร่วมกันได้มาช่วยกัน ต้นเสาก็ ทั้งหมดมันได้ทัก1 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 13 24 25ทั้งหมดได้25ต้น ที่นั่นที่นี้350ต้นไม่เหลือวิสัยเก็บวันละต้นสองต้น เก็บ วันละต้นสองต้นเดี๋ยวก็จบ ภายในก่อนเข้าพรรษา ก็จะได้ลงเสาเข็มเจาะเสาเข็มลงเสาเข็มได้ก็จะลง นี่แหละอานิสงส์แห่งบุญมาร่วมกันมาช่วยกัน ถึงเวลา ถ้าไม่ถึงเวลาก็ไม่บอกไม่กล่าวถ้าถึงเวลาเราก็จะบอกกล่าวทุกคน ได้มีส่วนร่วม จะทำงานใหญ่ทำบุญใหญ่ทำคนเดียวไม่ไหวไม่ได้ต้องอาศัยอานิสงส์แห่งบุญของทุกคน หล่อล้อมรวมกันเอาไว้ นี่หลายภพหลายชาติต่อไปในวันข้างหน้าพวกเราตายจากไปคนรุ่นหลังก็จะมา อย่างกองบุญอันนี้ไม่จบไม่สิ้น เพราะเป็น ตั้งกองบุญเอาไว้ ถึงผุพังสมมุติผุพังลงไปคนรุ่นหลังก็จะมาบูรณะต่อ เพราะว่าเป็นสิ่ง เป็นสิริมงคลตั้งเอาไว้บนแผ่นดินนี้ ทุกอย่างอย่างพระยกอย่างนี้ก็ ศาลาผุพังไปก็รุ่นหลังเขาก็จะทำใหม่ พอเป็นสัญลักษณ์เป็นองค์แทนของพระพุทธองค์ แต่คำสอนนั้นท่านประกาศมานาน การละกิเลสการขัดเกลากิเลสการสร้างบารมี การสร้างสะสมคุณงามความดี การเจริญปัญญาการแยกรูปแยกนาม การขัดเกลากิเลสท่าน ค้นพบเอามาจำแนกแจกแจงมานานพวกเราก็ปฏิบัติกันอยู่ถึงบ้างไม่ถึงบ้างก็พยายามทำ ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาก็รู้กายรู้ใจ ทำความเข้าใจ ให้ละเอียด บุญสมมุติเราก็ทำบุญวิมุตติเราก็ทำได้ยินข่าวได้ทราบข่าว ก็มาร่วมกัน ไม่ปิดกั้นบุญเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนสมัยออกบวชใหม่ๆนี้ต้องเร่งทำความเพียรไม่อยากจะพบหน้าใคร หลบหลีกอย่างเดียวหนีอย่างเดียวเพราะว่าจิตใจของเรายังไม่ เต็มยังไม่หนักแน่น พอเอาแยกรูปแยกนามได้ก็เข้ามาอยู่ป่าช้าละความกลัว ละความกลัวอดอาหารดูความหิวความอยาก ละนิวรณ์ละความเกียจคร้าน ทำความเพียร ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนลำบากก็ลำบาก พอจิตใจของเราอิ่มจิตใจของเราเต็มก็เป่าประกาศบอกพี่บอกน้องมาร่วมกัน มาสร้างอานิสงส์มาสร้างบุญ แต่ก่อนมีตั้งแต่จะจัดการกับตัววิญญาณของตัวเองก่อน พอมองเห็นมองออกมองทางออกก็อยากบอกกล่าวพี่น้องเราอย่าไปทิ้งบุญ เราได้รับความสะอาดความบริสุทธิ์เพราะว่าการให้ทานเพียงแค่ทานตัวเดียว ทานตัวเดียวเอาออกตัวเดียวในใจบริสุทธิ์ใจไม่มีความอยาก นี่แต่อยากให้มาดับความอยากให้เสียแล้วก็ให้ด้วยปัญญายิ่งสนุกให้ โดยใจที่ไม่เกิดให้ด้วยปัญญาตั้งแต่ก่อนมีตั้งแต่ใจอยากให้อยากเอาออกอยากให้ อยากช่วยเหลือ พอมาเข้าใจแล้วก็ ดับความอยากดับความเกิดของใจเสีย แล้วก็ให้ด้วยปัญญายิ่งสนุกให้ยิ่งให้เยอะยิ่งมีความสุขขอให้โอกาสมี การเดินปัญญาแยกรูปแยกนามก็ง่ายขึ้นเพราะว่าใจไม่มีความอยากไม่มีความทะเยอทะยานอยาก การเจริญสติเข้าไป อบรมเข้าไปทำความเข้าใจ ปรับสภาพใจของเราให้อยู่ในความอ่อนน้อมถ่อมตนปรับสภาพใจของเราให้ อยู่ในความเป็นกลางความว่างปราศจากกิเลสปราศจากความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆรับผิดชอบด้วยเหตุด้วยผลด้วยสติด้วยปัญญา ก็จะมีความสุข กายก็เป็นบุญใจก็เป็นบุญวาจาก็เป็นบุญ เราได้ทำบุญตลอดเวลา บุญสมมุติเราก็ทำบุญสมมุติดังที่พวกท่านมานั่งอยู่นี่แหละสมัยก่อนก็เป็นมีตั้งแต่กองกระดูกนั้นเนี่ย หลวงพ่อก็ขนดินอยู่คนเดียวทั้งกลางวันทั้งกลางคืน มาถม ใช้เวลาเป็นเดือน ถนนหนทางก็เหมือนกัน มีตัง100 200ก็ซื้อรถมาไปเคลียร์อยู่คนเดียวตี 4 ตี 5พวกท่านเดินมาเหยียบย่ำมา มีความสุขไม่ได้ลำบากสมัยก่อนหลวงพ่อต้องไปเคลียร์อยู่คนเดียว ตั้งแต่วัวควายเดินเข้ามานี่เป็นทะเล หน้าฝนนี่รถเข้ามาไม่ได้ พยายามทุกอย่าง ทำทุกอย่างเพื่อให้เกิดประโยชน์ ละกิเลสภายในยังประโยชน์สมมุติ ให้เต็มเปี่ยม สมัยก่อนลำบาก กับข้าวกับปลานี่ ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ <coughs> เพียงแค่น้ำปลาแต่ละขวดที่จะปรุงอาหารก็ยากลำบาก ถ้วยชาม จะใส่กับข้าวกับปลาเนี่ยหลวงพ่อต้องมาเก็บเอาตามนุ่มศพไปล้างไปไว้ใส่ ปลูกต้นไม้แต่ละต้นได้ก็ต้องเอารากเพกออกเสียก่อน มันเยอะรากเพกรากยาข่าถึงปลูกได้ที่พวกท่านมองเห็นความสวยความงามนี้ผ่านความลำบากมามากต่อมากหลายรุ่นช่วยกัน อาศัยแรงกายแรงใจของทุกคนหล่อหลอมรวมกัน หลวงพ่อก็พาทำภารกิจภายในทำภารกิจภายนอก ให้ ทุกคนมีความสุขในเมื่อพวกเราเข้ามาอยู่ก็พยายามยังประโยชน์ให้เกิดขึ้น อย่าไปทะเลาะเบาะแว้งกันอย่าไป เกียจคร้านพยายามสร้างความขยันหมั่นเพียรสร้างความรับผิดชอบ ละกิเลสออกจากใจของตัวเรา ยิ่งบวชเข้ามายิ่งมีตั้งแต่ความทะเยอทะยานอยากเรายิ่งห่างไกลห่างไกลความเป็นพระ ยิ่งดิ้นรนแสวงหาเท่าไหร่ก็ยิ่งห่างไกล เป็นผู้ให้เป็นผู้เอาออกเป็นผู้คลาย ใจถึงจะมีความบริสุทธิ์ได้เร็วได้ไว ไม่ใช่ว่าบวชเข้ามาแล้วมีแต่ความดิ้นรนมีตั้งแต่ความทะเยอทะยานอยาก สร้างปัญหาให้ตัวเองก็ยังไม่พอสร้างปัญหาให้สมมุติสร้างปัญหาให้สถานที่ ถ้ามีอยู่ในบุคคลใดก็รีบพิจารณา รีบแก้ไขเสีย จะได้ มีความสุข บอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็นอยู่ตลอดเวลา ถ้าเรารู้จักวิเคราะห์พิจารณาตื่นขึ้นมาเราก็รีบรู้กายรู้ใจของเรา อะไรเป็นบุญอะไรเป็นประโยชน์ประโยชน์มากประโยชน์น้อยประโยชน์ใกล้ประโยชน์ไกล ไม่ปล่อยปละละเลยเวลาเราก็ไม่ปล่อยเวลาทิ้ง ตาภายนอกก็เกิดประโยชน์ งานภายในก็มีความสุข ไม่ใช่ว่าปฏิบัติธรรมแล้วก็ ไม่รู้เรื่องอะไรเจริญสติก็ไม่รู้จักลักษณะของสติ ใจก็ไม่รู้ลักษณะของใจใจที่ปกติใจที่ไม่เกิดใจที่คลายจากความยึดมั่นถือมั่น ทั้งที่ใจเป็นบุญ ตลอดเวลา เราก็ต้องพยายาม บุญเราก็ทำสนุกทำบุญสมมุติ ดังที่หลวงพ่อพาทำนี่แหละจนสมบูรณ์แบบจนล้นออกไปสู่ภายนอก งานภายในมัน สมบูรณ์แบบก็ไปรับจอบภายนอก โน่นบ้างที่นี่บ้างสร้าง คุณประโยชน์ วันที่หนึ่งที่ผ่านมาก็อาศัยอานิสงส์บุญของทุกคน จากผู้มีบุญจากผู้มีความพร้อม ก็ได้อนุเคราะห์เกื้อหนุนเพื่อแผ่ กับสถานที่ต่างๆให้ได้ พัฒนาเจริญขึ้นไป นี่แหละพวกเรามีโอกาสได้ทำได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ที่มีความพร้อมก็ไปยังสู่บุคคลที่ยังลำบากอยู่ ถึงจะมีไม่มากก็ได้ช่วยกัน เท่าที่โอกาสจะเอื้ออำนวย สถานที่ของเราเราก็พยายามช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่าไปทิ้งละเกะละกะ ดูแลสาย ไฟด้วยนะ ดูแลไฟดูแลน้ำ อย่าไปปล่อยปละละเลยยิ่งคนมากเท่าไหร่ปัญหาก็ยิ่งเยอะปัญหามีเยอะเราก็รีบแก้ไขอย่าไปปล่อยให้หมักหมม รีบแก้ไขรีบ จัดให้เป็นระบบระเบียบให้เป็นปกติ ให้เร็วให้ไวไม่ใช่ว่าปล่อยปละละเลย ทางลานพระมหากษัตริย์ ทางหกทางอันนั้นก็ไปช่วยดูแลเรื่องเก็บสายไฟหน่อยเด้อ ทุกที่นั่นแหละ ฝนฟ้าตกลงมาแล้วมันลำบากบางทีอาจจะช็อตคนไปคนมา ดึงกันระโยงระเยงไปทั่ว ไปเก็บให้เป็นระเบียบ ทั้งสวนมะลิวัลย์ด้วย <coughs> ปาก ถ้าไฟช็อตเข้ามานี่แล้วก็จะไปโทษใครล่ะไม่โทษท่านเจ้าคุณ ดูแลไม่ดี ดึงไปวางตามพื้นดินไปทั่วทั้งปลั๊กทั้งสายไฟนะไปเห็นแล้วก็ น่ากลัว ที่ไฟอาจจะช็อต ให้ประหยัดมัธยัสถ์กว่าจะได้มาแต่ละชิ้นแต่ละอันนี้ลำบาก กว่าจะได้มาเป็นปึกแผ่นได้ ก็จะได้มาให้พวกท่านได้อยู่ดีมีความสุข ห้องส้วมห้องน้ำก็เหมือนกันช่วยกันดูแล ก็จะได้มาแต่ละชิ้นแต่ละอันนี่บางทีรื้อแล้วรื้ออีก จากเศษไม้ต่างๆมาทำให้พากันประหยัด มัธยัสถ์แล้วก็ใช้ให้เกิดประโยชน์ มีอาจารย์โรงเรียนไหนบ้างอยู่ที่นี่มีครูไหม มีครูไหม มีเด็กกี่คนที่โรงเรียน ไกลเนาะเอาแถวบ้านเรา มีกระเป๋าอยู่40-50 ชุดทั้งชุดนักเรียนเต็มกระเป๋า จะได้แจกให้เด็ก <coughs> เอากระเป๋าสะพายหลังเด็กอนุบาลป.1 ป.2 พอดี กำลังน่ารัก มีชุดเต็มชุด เดี๋ยวก็มา เมื่อไหร่ก็จับแจกเอา ใครมาก็มีอานิสงส์เท่านั้นละเนาะ เด็กๆพากันมา ทีละชุดทีละ50 60ทีละ100มีนมก็ออกมาแจกอย่าเอาไปวางเอาไว้เดี๋ยวบูด อย่าไปหวงของทาน ทานให้หมดยิ่งทานเท่าไหร่ยิ่งหลั่งไหลมา ถ้าทานไม่เป็นนี่ก็เน่าเลยนะ นมเอาไปตั้งเอาไว้เน่าไปอะไรเอกป่องก็เยอะ เอาออกไปทานให้เกลี้ยง จะได้โล่งได้โปร่ง พระเราก็ถึงเวลาก็ได้สึกไปหลายท่าน ที่เราก็ ใครจะสึกบ้างเนี่ยปีหน้าค่อยสึกเด้อ หรือ5 ปีก็ค่อยว่ากัน5 ปีนี่เพิ่งจะหายใจเป็นทานข้าวเป็น พระเราก็เหมือนกัน มาแล้วก็ศึกษาดูใจดูแลใจแก้ไขใจอะไรไม่ดีก็รีบแก้ไข วาจาไม่ดีก็รีบแก้ไขความคิดไม่ดีก็รีบแก้ไข แก้ไขไม่ได้ก็ช่วยไม่ได้ อย่าไปโทษคนโน้นคนนี้ก็ไม่ได้ เดี๋ยวก็ตายจากกัน แต่ละวันนี่มารับเอาโลง มอบโลงศพไปให้เดี๋ยวนี้มันร่วม250แล้วมั้ง เรียงแถวกันมาความตาย ที่กราบที่ไหว้ที่พักที่อาศัยที่หลับที่นอนทำให้ ที่ตายตายเราก็แจกโลงให้ มอบทุนไปเผาศพอีก 5,000 ผ้าไตรจีวรอีกไปซักผ้าบังสกุลเมนเผาก็ทำให้อีก วันนั้นก็ยังมาว่าเราอยู่เนาะ ไม่ได้ ตั้งใจรับพรกัน ขอให้ญาติโยมเราทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจเข้าออกของเราให้ชัดเจนแล้วก็ให้ต่อเนื่อง ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวแล้วหรือยัง เราได้สังเกตเราได้วิเคราะห์เราได้อบรมใจของเรารู้ลักษณะของใจของเราแล้วหรือยังถ้ายังก็พยายามฝึกให้เกิดความเคยชิน ในสิ่งที่หลวงพ่อพูดในสิ่งที่หลวงพ่อย้ำอันนี้จะเป็นพื้นฐานที่จะเข้าไปดูแลใจรู้ลักษณะของความรู้ตัวรู้กายแล้วก็รู้ใจ แล้วก็อบรมใจจนกว่าใจจะคลายออกจากความคิด รู้จักแก้ไขปรับปรุงตัวเราอะไรผิดอะไรถูกก็ควรจะแก้ไข เพราะว่าทุกคน เกิดมาด้วยแรงเหวี่ยงของกรรมแล้วก็เกิดมาด้วยความหลงถ้าไม่หลงไม่เกิดมาเกิดอยู่ในภพของมนุษย์มาสร้างกายเนื้อมาปิดกั้นตัวเอง แล้วก็ ไปเกิดต่อขนาดกายเนื้อยังอยู่เขาก็ยังไปเกิดต่อก็ยังสร้างความคิดสร้างอารมณ์มาปิดกั้นตัวเอาไว้ แล้วก็สร้างอานิสงส์สร้างบุญกุศลไปเรื่อยๆจนกว่าจะละกิเลสได้หมดจนกว่าจะดับความเกิดได้หมดนั่นแหละ จนกว่าจะทำใจให้สะอาดให้บริสุทธิ์นั่นแหละไม่ต้องกลับมาเกิดกัน ขณะที่ยังมีกำลังมีลมหายใจแล้วก็พยายามเลือกเอา อะไรควรทำอะไรควรเจริญอะไรควรละ อะไรควรดำเนินดำเนินก่อนดำเนินหลัง แล้วก็รู้จักแก้ไขใจของเรา รู้จักสำรวมกายสำรวมวาจาแล้วก็สำรวมใจของเราไอ้เรื่องวาจาก็รู้จักแก้ไขอะไรเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์หลวงพ่อก็ขออภัย ขอโทษทุกคนด้วยบางทีก็คำพูดของหลวงพ่อก็อาจจะล่วงเกินคนน้นบ้างคนนี้บ้าง ก็ไม่มีเจตนา ก็ด้วยแรงบุญก็อยากจะให้ทุกคนได้อยู่ดีมีความสุขกัน ให้เดินให้ถึงจุดหมายปลายทางให้เร็วให้ไวถ้าไม่พูดไม่สื่อความหมายก็ไม่รู้เรื่องกัน จะให้ใจมันเกิดไปคิดอคติไปว่าคนโน้นคนนี้ก็ไม่เอาหรอกเพราะมันไม่เกิดมานานรวม 20-30 ปีแล้วไอ้เรื่องความเกิดของใจนี่จัดการตั้งแต่ นานแล้ว แต่อาจจะเกิดด้วยกายด้วยวาจาอาจจะบอกกล่าวบางทีก็อาจจะรุนแรงบ้างก็มี แต่ก็อยากจะให้ทุกคนได้ดีได้มีความสุขก็ขออภัยซึ่งกันและกัน มีอะไรแล้วก็ช่วยกัน ช่วยกันวิเคราะห์ช่วยกันดำเนิน จนกว่าจะถึงจุดหมายทั้งโลกทั้งธรรม ไม่ถึงช้าก็ต้องถึงเร็ว ก็ต้องพยายามสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้ชัดเจนให้ต่อเนื่องเชื่อมโยงกันนะ กันไหวพระพร้อมๆกันคอยไปสร้างสารต่อทำความเข้าใจนะ ญาติโยมเราก็พากันไปรับประทานข้าวปลาอาหารที่โรงทานกันนะมีผู้ใจบุญทำโรงทานรอรับพวกเราอยู่